แค่ Ninebot KickScooter Max ตัวเดียวเนี่ยเฉียบบอกเลย อืม วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ บี ที เอส Bearing ครับ วันนี้ผมมาทำตามภารกิจนะครับ มีทีมงานเนี่ยมอบหมาย mission ให้ผมนะครับ มาตามหา สาม คาเฟ่ดังในย่านลาซาล มีคำใบ้ให้ผมด้วยนะ แต่ละคำใบ้เนี่ยก็จะเป็นกิมมิคของแต่ละร้านนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยต้องหาให้เจอทั้ง สาม ร้านนี่แหละนะ แต่ผมก็ไม่หวั่นหรอกครับ ระดับผมแล้วนะครับ เพราะวันนี้ครับผมมากับเพื่อนคู่ใจอย่าง Ninebot KickScooter Max ตัวนี้เลย ผมแบกลงมาจาก บี ที เอส ชิลๆครับขับไปต่ออย่างง่ายดายเดี๋ยวผมก็เปิด Google Map แป๊บเดียวก็ถึงร้านแล้ว mission แรกมาเลยว่ามา
Mission แรกนะครับ จะให้โดนัทนะครับ ตามหาร้านคาเฟ่ที่มีชื่อเป็นตัวเลขและครัวซองอร่อยมากในย่านลาซาล
ครัวซองอร่อยมากในย่านลาซาน ผมรู้สึกว่าผมคุ้นๆนะโหจริงๆครัวซองมันมีหลายร้านมากเลยนะ
Keyword สองไงชื่อร้านเป็นตัวเลข
อาชีร้านเป็นตัวเลขเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้ร้านนี้ใช่แน่ๆเลยเจอละเดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าผมจะไปถูกไหมไป
Ninebot KickScooter Max ตัวนี้เนี่ยนะครับ สามารถรับน้ำหนักได้สูงถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัมทำความเร็วได้สูงสุด สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีน้ำหนักเพียง สิบแปดจุดหก กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ สามารถพับเก็บและพกขึ้นรถไฟฟ้าได้แบบสะดวกสบายมาก ๆ แถมยังวิ่งได้ไกลสูงถึง หกสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง ล้อยางแบบคุณภาพ เข้าโค้งดีไม่หวั่นกับถนนเมืองไทยเลยแหละครับ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอด smart gadget สำหรับคนที่รักการเดินทาง
เพื่อนๆครับตอนนี้ครับโอ้โหตามหาร้านกันไม่รู้อยู่ตรงไหนตอนนี้ผมหลงแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เมื่อกี้แวะถามนะครับคนแถวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีร้านอยู่ร้านหนึ่งชื่อว่า one two two น่าจะเป็นร้านเดียวกับที่ผมหาในรีวิวน่าจะเป็นร้านเดียวกันแหละเนาะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต่อไปเลยใกล้ๆนี่เองนะไป เฮ้ยเจอแล้ว one two two Coffee Bar ผมว่าใช่อ่ะหลังจากที่ถามทางเข้ามานะว่าร้านนี้อยู่ตรงไหนนะครับก็เจอสักทีนะอย่างที่บอกนะว่าคำใบ้แรกเนี่ยก็คือชื่อร้านที่เป็นตัวเลขและสองเนี่ยก็คือครัวซองที่อร่อยที่สุดในย่านลาซานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจอร้านแล้วเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในนะครับว่าจะมีครัวซองจริงไหมไปกันเลยครับเจอสักทีเจอสักที สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้านมีครัวซองไหมครับ
มีครับผม
แล้วที่ตอนนี้ร้านมีอะไรบ้างครับนอกจากครัวซอง
มีครัวซองแล้วก็กาแฟครับผม
มีครัวซองแล้วก็กาแฟเลยอันนี้เห็นมีคุกกี้ด้วยใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวบอกให้ทีละอย่างได้ไหมว่ามีอะไรบ้างเอ่ย
ได้อันนี้จะเป็นแฮมชีสครับผม
อันนี้แฮมชีส
อันนี้เป็นช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตครับ
แล้วก็แอลมอนด์ครับ
แอลมอนด์อืม
อันนี้ก็จะเป็น plain มีสองไซส์ครับเป็นมินิกับตัวใหญ่
อือฮึ อ่าปกติครัวซองหมดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ช่วงสายๆบางวันก็เที่ยงครับ
สายๆก็หมดแล้วแล้วร้านเปิดกี่โมงครับ
ร้านเปิดเจ็ดโม ครึ่งครับ
ก็คือสายๆหมดแล้วนะครับ ร้านที่เป็นตัวเลขครัวซองที่อร่อยที่สุดในย่านลาซานนะครับ ถูกไหมครับทีมงาน
ถูกต้องครับ
อ่าเดี๋ยวสั่งอาหารหน่อยดีกว่าครับ เอาครัวซองตัวใหญ่เลยก็ได้แฮมชีสแล้วก็คุกกี้คาราเมลแมคคิอาโต้อันหนึ่งครับผม
ร้านวันทูทูคุณจะได้พบกับครัวซองอบกันใหม่ๆทุกเช้า แบบไม่ต้องพึ่งสารกันบูดกันเลย โดยทางร้านนำแป้งครัวซองจากฝรั่งเศสมาใช้แทนแป้งธรรมดา แน่นอนว่าตัวแป้งจะทั้งกรอบและนุ่มในหนึ่งคำ แถมมีไส้เยิ้มๆอย่างแฮมชีสและผักขมอบชีสให้เราได้เลือกตามใจชอบอีกด้วยครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นของทางร้านเลยแหละครับ และอยากจะให้รีบมากันหน่อยนะ เพราะครัวซองที่นี่เนี่ยหมดไวมากๆ นอกจากนี้เนี่ยยังมี soft cookie ให้เลือกหลายรสอีกด้วย ซึ่งคัดสรรวัตถุดิบระดับพรีเมียมทั้งนั้น ทั้งช็อกโกแลต white choc choc lava white choc แมคคาเดเมียราสเบอร์รี่ หรือจะเป็น twist ก็ยังมี และอีกจุดเด่นหนึ่งของร้านเลยก็คือ กาแฟออร์แกนิกจากเชียงใหม่ ให้กินคู่กับครัวซองของร้าน เป็นเมนูที่ใครมาก็ต้องสั่ง เช้าๆเนี่ยขับรถไปทำงาน แวะซื้อกาแฟและครัวซองสักชิ้นก็ฟินสุดๆแล้วล่ะครับ
เอาละครับเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจนะครับ mission โอ้โหง่ายมาก ยากกว่านี้มีอีกไหมครับทีมงาน <laughs> จัดมาให้ผมทีอ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาร้าน วัน ทู ทู นะครับ ลองโทรมาสอบถามได้ตามเพจของ วัน ทู ทู นะครับผมเอาละทีมงาน mission ต่อไปมาเลยครับ
Mission ที่สองนะครับ
จ้า
จะให้โดนัทไปตามหาร้านที่เป็นสวนสไตล์ยุโรป
สไตล์ยุโรปอ่ะโอเคมีสวนด้วยแล้วก็สไตล์ยุโรปด้วยนะครับมาแต่ไม่เป็นไรครับสู้สุดใจวันนี้นายบอดพาเราไปได้ทุกที่แน่นอนนะครับไป ไปกันต่อดีกว่าไป โอ้ เฮ้ยถึงยังเนี่ยทำไมมันเข้ามาในหลืบขนาดนี้เดี๋ยวนะขอดูในแมปก่อนสวนเยอะขนาดนี้ต้นไม้เยอะขนาดนี้แล้วก็สไตล์อังกฤษถึงแล้วครับเพื่อนๆถึงแม้จะอยู่ในหลืบไปหน่อยแต่ก็มาได้สบายๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับนั่นไงทางเข้าไป ไปครับเข้าไปข้างในกันนี่เลยอากาเดน โอ้โหร้านสุดยอดสวยมากๆคนละโลกเลยอ่ะโหเข้ามาปุ๊บเจอกับสวนเต็มไปหมดเลยครับเหมือนสวนแบบสไตล์ยุโรปอ่ะแบบมีต้นไม้เต็มไปหมดเลยร่มรื่นมากไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าร้านแบบนี้เนี่ยจะมีอยู่ในลาซานด้วยคือทางเข้ามาโอ้โหแบบเป็นหลืบเลยเข้ามาเห็นโรงงานแต่ไม่อยากจะเชื่อจริงๆว่าเข้ามาแล้วจะเจอบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับน่านั่งชิลๆมากเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอวางสกูตเตอร์ก่อนนะทีมงานครับผมมาถูกใช่ไหมเนี่ยบอกผมหน่อยผมมาถูกใช่ไหม
ร้านที่โดนัทมาร้านที่สองถูกต้องครับ
อ้า วเฉียบมากครับผมว่าแล้วเพราะมันมีไม่กี่ร้านหรอกที่เป็นร้านดังในย่านลาซานนะครับมีไม่กี่ร้านจริงๆนะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงกันที่นี่ด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวตามเข้าไปดูบรรยากาศร้านรวมๆกันครับไป เอาละครับเข้ามาภายในตัวร้านแล้วครับโอ้โหร้านเนี่ยเขามีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor นะตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน indoor นะครับก็บรรยากาศในร้านนะก็สมกับที่ทีมงานเนี่ยได้ใบ้มาจริงๆว่าในร้านเนี่ยเขาจะแบบเป็นสไตล์อังกฤษอังกฤษส่วนข้างนอกเนี่ยก็จะแบบเป็นสวนร้านคือบรรยากาศดีมากๆทั้งนอกร้านและในร้านเลยอ่ะแล้วตอนนี้ครับอาหารที่เราสั่งก็มาถึงเรียบร้อยซึ่งแต่ละเมนูในวันนี้ครับที่ทางร้านได้จัดมาให้เนี่ยก็เป็น signature ของร้านด้วยนะครับเมนูแรกเลยเนี่ยก็คือข้าวผัดกะปิซี่โครงหมูหวานครับส่วนเมนูที่สองครับสปาเกตตี้เส้นดำรอนนี่ปลาสลิดครับตัวเนี้ยที่เป็น signature ของทางร้านเนี่ยนะครับข้าวผัดกะปิซี่โครงหมูหวานเนี่ยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะเอามะนาวออกมาก่อนเนาะอ่าทีนี้แหละเราก็จะคลุกทุกอย่างนะครับเข้าด้วยกันเมนูนี้เนี่ยมาแล้วไม่สั่งเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงนะครับนี่นี่นี่คุณดูคุณดูคุณดูซะก่อน อื้อหือควันยัง คุกรุ่นอยู่เลยครับ เอาเลยนะครับทีมงานไม่เกรงใจแล้วนะอ่าหนึ่งสองสามอ่ะ หมูนุ่มมากนุ่มมากๆแล้วก็ทุกอย่างคือลงตัวเข้ากันได้ดีหมดกุ้งแห้งเอยนะครับหอมแตงกวาต่างๆนะครับรวมถึงเนื้อหมูนี่ทีเด็ดบอกเลยว่าสุดยอดนี่เรามาลองสปาเกตตี้เส้นดำรอนนี่ปลาสลิดกันบ้างดีกว่านะครับแหมตากล้องเริ่มเมื่อยแล้วนะครับตอนนี้ปลาสลิดนะครับกรอบมากเลยอ่ะนี่นะครับ เส้นดำน่ากินมาก on top ด้วยปลาสลิดฮะ นี่นะฮะ เอาเลยนะครับ เหมือนผัดฉ่านิดๆนะครับออกมาอร่อยมากอร่อยมากจริงๆผมเนี่ยกินคนเดียวไม่หมดแน่นอนตอนนี้เนี่ยทีมงานผมก็หิวเหมือนกันนะครับผมขอให้ทีมงานเนี่ยกินไปกับผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราขอกินมื้อเที่ยงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวรอไปร้านต่อไปกันเลยครับ
เมื่อเดินเข้ามาในร้านนี้ ขอยกให้ที่นี่เป็นโอเอซิสแห่งแบริ่งไปเลยละกัน ถึงแม้จะอยู่ในซอยลึกลับ แต่รับรองว่าคุ้มค่าแก่การมาแน่นอนครับสำหรับชื่อร้านอากาลิน ในภาษาสันสกฤตนั้นแปลว่าเวลาหยุดนิ่ง ซึ่งเรารู้สึกได้ตั้งแต่ก้าวแรกที่ผ่านเข้าร้าน บรรยากาศรอบๆตัว รายล้อมไปด้วยสวนสวยสไตล์อังกฤษไกลสุดสายตา ภายในร้านมีทั้งโซน outdoor และ indoor แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยนะครับ ซึ่งร้านนี้เนี่ยจะออกเป็นแนว restaurant นะครับ แต่ก็จะมีเค้กของหวานกาแฟและเครื่องดื่มด้วย ทั้งบรรยากาศและอาหารที่นี่อร่อยสุดๆ เรียกได้ว่าครบจบในร้านเดียวเลย
เอาละครับ mission ที่สองนะครับก็สำเร็จไปเรียบร้อยนะครับอิ่มไปที่เรียบร้อยอิ่มหนำสำราญมากแล้วก็อาหารวันนี้อร่อยมากๆทุกอย่างเลยนะครับต้องขอบคุณร้านอากาลินการ์เด้นรูมด้วยนะครับมาทีมงาน mission ต่อไปมาเลยครับ
และ mission สุดท้ายนะครับที่จะให้โดนัททำในวันนี้ก็คือ
คือ
ให้ไปตามหาร้านที่เป็นคาเฟ่บาร์ในตัว มีเมนูขึ้นชื่อคือกาแฟส้ม
อ้าว
ให้คำใบ้เพิ่มไม่ห่างจากร้านที่สองมากนัก
อะไร ไม่ห่างจากร้านนี้ด้วยเดี๋ยวลองค้นใน Google Map ดูก็น่าจะรู้อ้าวห้านาทีร้านนี้แน่นอนชื่อร้านว่าบูเกนคาเฟ่แอนด์คราฟต์เดี๋ยวเราไปต่อที่ร้านต่อไปเลยครับไปพร้อมๆกับ Ninebot KickScooter Max ไป โหถึงแม้ว่าถนนเนี่ยมันจะขรุขระนะครับทางจะมีหลุมมีอะไรแต่ไม่หวั่นครับด้วยเพื่อนคู่ใจของผมคนนี้ครับ Ninebot KickScooter Max วัน <laughs> ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับร้านบูเกนคาเฟ่แอนด์คราฟครับนะอย่างที่ทีมงานใบ้ผมนะว่าเป็นร้านนะครับคาเฟ่ที่มีบาร์มีจุดเด่นในเรื่องของกาแฟส้มเนาะต้องลองเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยจะมีบาร์จริงไหมรวมถึงจะมีกาแฟส้มอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่านะครับเข้าไปข้างในกันเลยครับไปจอด Ninebot กัน อ่าเดี๋ยวจอดก่อนปึ๊บเรียบร้อยแล้วไปเข้ามาถึงก็เห็นบาร์เลยครับไปเราเข้าไปข้างในกันดีกว่าครับ เข้าไปถามมันข้างใน สวัสดีครับ สวัสดีครับ สอบถามนิดนึงครับ ทางร้านมีกาแฟส้มไหม มีด้วย ไหนเอ่ย นี่เลยอ่า Orange is the new black ทีมงานครับ ใช่ไหมฮะ ถูกไหมครับ อืมทำไมต้องพูดเสียงเบาๆด้วยล่ะครับ ที่นี่นี่ก็เหมือนจะเป็น co-working space ด้วยเนาะ เห็นคนมาทำงานกันเยอะใช่ไหมครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสั่งอาหารหน่อยละกันครับ เอาเป็นตัวนี้หนึ่งนะครับ เป็น Orange is the new black หนึ่งนะครับ แล้วก็เมื่อกี้มีดูของหวานไว้ Basque cheesecake เนาะ แล้วก็ตัว Cherry Tart ครับผมตามนี้เลย เอาละครับ ตอนนี้ผมได้สั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีทั้ง Basque Cheesecake นะครับ มีทั้ง Red Cherry Tart แล้วก็ตัวนี้เป็น Orange is the new black นะครับ สามตัวนี้ลงตัวมากๆ เอาล่ะเรามาชิมไปทีละอันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นกาแฟส้มนะครับ เป็นการคั้นสดนะครับ แล้วก็บวกกับเอสเปรสโซ่นะครับ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้น่ากินมากนะครับ มาลองทีละตัว อืมแปลกดีนะครับ มันได้ความเปรี้ยวหวานของน้ำส้ม แล้วมันก็มีความขมของกาแฟที่แบบตัดกันได้ลงตัวมากเลยสดชื่นนะ เป็นกาแฟที่กินแล้วสดชื่นนะครับอ่ะแล้วก็ Basque Cheesecake เขาบอกว่าเป็นเค้กหน้าไหม้สไตล์สเปนนะครับ อย่างที่บอกว่าด้านนอกเนี่ยมันบาง มันก็จะมีความเกรียมกว่าปกติ แต่คือกินคู่กันกับตัวชีสเค้กข้างในก็คือเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวลองกันเลย อืม นี่นะครับ นี่นะครับ อื้อหือรสสัมผัสแบบ texture มันแบบละเอียดมาก แล้วก็โซนแบบดำๆหน้าไหม้เนี่ยนะครับ มันจะมีความขมนิดนึง ซึ่งกินคู่กันแล้วดีมากจริงๆเนาะไปที่ตัวต่อไปนี่คือ Red Cherry Tart นะครับ มา ลองกันไปทีละอันนะครับ ขอกิน นี่ทาร์ตนะครับ เห็นนะ อืม ตามด้วย อืม เนื้อทาร์ตคือดีมาก รู้สึกว่าตัวทาร์ตจะมี layer ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเชอร์รี่อ่ะ ไม่ได้เป็นเชอร์รี่ธรรมดาธรรมดา คือเชอร์รี่ไปเชื่อมก่อนกินด้วยกันแล้วอ่ะลงตัวมาก แล้วต้องบอกว่าทางร้านเนี่ยแอบบอกมาด้วยว่า ถ้าใครที่อยากมากินตัวทาร์ตเนี่ยนะครับต้องมาเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าทาร์ตผลไม้เนี่ยจะหมดเร็วมาก แล้ว นอกจากหมดเร็วแล้วนะ ผลไม้ของเขาอ่ะยังเปลี่ยนไปตามฤดูกาลด้วย ก็คือเขาใช้แต่วัตถุดิบที่มีคุณภาพเท่านั้นนะครับรวมถึงร้านนี้จริงๆแล้วยังมีพวกอาหารเครื่องดื่มอะไรอีกมากมายเลยนะ แต่จุดเด่นก็เด่นๆเลยนะ ก็จะเป็นที่กาแฟแล้วก็ของหวานนะครับ แล้วก็นะครับตอนเราเข้ามาเนี่ยนะครับเรายังเห็นว่าข้างนอกเนี่ยมีบาร์อยู่ด้วยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะมา hang out กันในช่วงเย็นๆ พอหกโมงทุ่มหนึ่งเนี่ยร้านก็จะเริ่มเปิดไฟแบบตามที่เขาประดงประดับไว้แล้วนะครับ ก็มันก็จะได้อีก feel หนึ่งเลยนะครับ
คาเฟ่บรรยากาศสบายๆ ตกแต่งชิคๆ รอบล้อมไปด้วยต้นไม้สีเขียวนานาชนิด ทางร้านเนี่ยเขายังเลี้ยงไก่ เป็ด และน้องหมาน่ารักน่ารัก เรียกได้ว่าธรรมชาติสุดๆ เลยล่ะครับ ร้านนี้เนรมิตบ้านเก่ายุค เจ็ดสิบ ให้เป็นเหมือนบ้านสวนต่างจังหวัดที่มีทั้งความร่มรื่น นั่งสบาย และความเก๋แฝงอยู่ในรายละเอียดการตกแต่งทุกมุม มีทั้งโซนที่เป็น indoor และ outdoor เมนูทางร้านเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายมาก ๆ ทั้งที่เป็นเมนูอาหาร เค้ก เบเกอรี่ เครื่องดื่ม กาแฟ ให้เลือกตามใจชอบ คุณจะหลงรักที่นี่เลยแหละครับ
ใครที่อยากมากินของอร่อยอร่อยแบบนี้นะครับ ตามผมมาได้นะครับ ร้านบูกินคาเฟ่แอนด์คราฟครับ ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับจะมีแบบหลงทางนะครับทางขรุขระไปบ้างนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยวันนี้เราก็ไปถูกหมดทุกร้านนะครับ ร้านแรกเลยที่เราไปมา one two two ร้านนี้นะครับโอ้โหผมแนะนำเลยใครที่จะแบบว่าซื้อกาแฟกินช่วงเช้า หรือขนมครัวซองอร่อยๆนะครับรีบไปเลยเพราะครัวซองเขาเนี่ยหมดตั้งแต่ก่อนเที่ยงจริงๆนะและร้านที่สองนะครับอาการินการ์เด้นรูมนี่ร้านนี้เนี่ยโอ้โหสุดยอดมาก ใครที่ชอบแบบว่าสไตล์แบบยุโรปยุโรปนะครับพร้อมสวนในร้านแบบสวยงามร่มรื่นบรรยากาศดีมาก โอเอซิสของย่านลาซานจริงๆนะ ต้องบอกเลยตรงนี้นะครับ และร้านที่ สาม นะครับบูเกนคาเฟ่แอนด์คราฟร้านสุดท้ายของเราต้องบอกว่าปิดได้สวยมากๆ ร้านนี้ก็โดดเด่นในเรื่องของกาแฟแล้วก็ของหวานมากๆเลยครับ แล้วก็ยังมีบาร์ให้นั่งจนถึงตกเย็น จนถึงค่ำอีกด้วย hang out กันได้แบบตามสบายเลยนะสำหรับใครนะครับที่อยากมาตามนัดแบบนี้นะครับก็เข้าไปซื้อ Ninebot KickScooter Max ตัวนี้ได้ที่ร้าน Banana เลยนะครับแล้วก็ยังสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากไปหน้าร้านเนาะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นะครับฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะครับสำหรับ Banana Channel นะครับอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กันด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการมาตามนัดของผมนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะออกบ่อยขึ้นแล้วนะแทบจะออกกันทุก week เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็เข้าไป กดไลค์แฟนเพจนะครับ กดเป็น See First ด้วยนะครับ ใน Facebook แฟนเพจของ Banana นะครับ มาตามนัด อี พี นี้ครับหมดเวลาลงแล้วครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ กับคลิปหน้า เดี๋ยวรอดูว่าเราจะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ